ดีเจแมนใบเตยนะครับนะ ทุกการกระทำมีผลตามมานะเป็นคนดังอย่ารวยเร็วอย่าไปคิดอยากจะรวยเร็วอยากจะมีเงินเยอะๆอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ขับรถราคาแพงใช้ชีวิตหรูหราแบรนด์เนมสุดท้าย นะครับคดีพวกนี้คนดังๆเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก นะครับเพราะฉะนั้นคนดังๆทั้งหลายนะครับอย่าเดินทางผิดอย่าคบคนชั่วเป็นมิตรนะอย่างผมเนี่ยผมไม่เอาคนชั่วผมไม่เอาด้วยผมห่างนะ จบไปละ ต่อมาคนดังอีกคนนึงเขาชื่ออะไรเก่งลายพรางอะไรเนี่ยลายแพ้วลายพรางอันนี้ก็เหมือนกันก็คนดังนี่ครับ เขาบอกว่า รายจ่ายเยอะนะ ทำมาหากินปกติ นะครับทำมาหากินปกติไม่พอใช้รายจ่ายเยอะ ต้องหาเงินหารายจ่ายทำไมจะมาไปชักชวนคนเล่นพนันซะโถ พี่เก่งลายพรางตอนนี้ก็ลายแพรวสิกระโดดก็ไปแล้วครับตำรวจเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาชักชวนคนเล่นการพนัน นะผมก็ไม่รู้ว่า ปรับ 2,000 แล้วจบหรือเปล่านะมีข้อหาเรื่องฟอกเงินด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าชักชวนคนเล่นการพนันก็โทษเบาอ่ะ น่าจะสักปรับสัก 2,000 บาท นะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังได้ทราบเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นคนดังรายได้ไม่พอใช้รายจ่ายเยอะ นะก็อย่าไปมีรายจ่ายเยอะมากครับนะใช้จ่ายธรรมดาของผมนี่ก็ไวน์วันละขวดอย่าไปกินเยอะอย่ากินวันละ2 ขวดผมไวน์วันละขวดเดียว นะกินไวน์อยู่บ้านนั่งคุยกับหมากับแก้มมาธรรมดาผักบุ้งไฟแดงเนื้อย่าง อะไรวะผักกาดอะไรก็ว่าไปกะหล่ำปีอะไรก็ว่าไปนะนั่งคนเดียวกินเมาแล้วก็นอนไม่ต้องไปขับรถขับลาไปทำความชิบหายกับผู้อื่น ของผมก็วันแค่นี้ไวน์ละวันละขวด พอนะครับไม่ต้องกินเยอะ นะถ้าเราใช้ชีวิตหรูหราก็เงินทองไม่พอใช้ก็ต้องไปชักชวนคนเล่นการพนันเขาบอกว่าทำธุรกิจปกติรายได้ไม่พอพี่เก่งเขาว่างั้นนะตามที่ผมติดตามข่าวนะเขาบอกว่าจะชักชวนคนเล่นการพนันเนี่ยเดือนละ 2-3 แสนนะก็รายได้ดีนะ นะแต่อย่าไปทำครับสุดท้ายก็ติดคุก เห็นดูรายงานข่าวเขาบอกพี่เก่งเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ทำอีกครับแกก็ไม่เข็ดนะเพราะอะไรแกบอกว่าอะไรเนี่ย ติดคุกก็อดตายเนี่ยนะแกก็กลัวอดตายนะไม่กลัวติดคุกคือคนสมัยนี้มันเป็นอย่างเงี้ยก็เห็นใจนะพี่เก่งลายพรางนะผมก็ FC พี่นะแต่พี่อย่าไปชักชวนคนเล่นการพนันเลยการพนันยาเสพติด ทำลายชาติทำลายเยาวชนทำลายครอบครัวบ่อเกิดอาชญากรรมถ้าลูกหลานคนในครอบครัวเราติดการพนันออนไลน์นี่ตายห่านะไม่มีมันถ้าติดการพนันนี่ชิบหายหมดอ่ะ ทั้งลักทรัพย์ฉ้อโกงปลอมเอกสารหาอะไรมาหมดเพราะอะไรเป็นบ่อเกิดแห่งหนี้สินเป็นบ่อเกิดอาชญากรรม นะถ้ายาเสพติดด้วยจบทั้งยาเสพติดทั้งไอ้พนันออนไลน์นี่ชิบหายอย่างเดียว นะบ่อนเบิร์นต่างๆเนี่ยพวกนี้คือชิบหายหมดอันนี้เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ นะแหมไม่ได้เปิดให้ร้อนตายห่าเลยเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพนันออนไลน์อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา นะครับ ข้อหาอัยการสั่งฟ้องดีเจแมนมี1นะแชร์ลูกโซ่ฉ้อโกงประชาชนพรบคอม3ฐานความผิดนะครับ นะ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับโซเชียล แซวโรงเรียนจัดเลือกตั้งสภานักเรียนสอนงานกกต.นะครับกกต.ตัวนี้ก็โดนด่าเละยับเยินอ่ะกกต.นะงบประมาณตั้งเกือบ 6,000 ล้านทำได้แค่นี้ นะ นะครับ นะมีอะไรบ้างครับ นอกนั้นก็พรรครวมไทยสร้างชาติเสียใจต่อการยิงเลเซอร์บนสะพานพระราม 8เสียใจ นะเสียใจนะว่าไป นะ ว่ากันไป มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะโอ้นะรวมไทยสร้างชาติโอ้โหเท่เลยนะเนี่ยดูเนี่ย เอาเปรียบเพื่อนไหมเนี่ย ดูจะให้ดูแล้วกลายเป็นเรื่องอื่นไปแล้ว นะเนี่ยรวมไทยสร้างชาติดูเนี่ยโอ้โห เอาเปรียบเพื่อนไหมจำนวนตัวอักษรขนาดขนาดเนี่ยมันผิดหรือเปล่า นะจะอ้างว่าขออนุญาตได้หรือเปล่า นะครับนี่นะครับ รวมไทยสร้างชาติ นะ ไม่ธรรมดานะ เส้นสายไม่ธรรมดานะสามารถยิงเลเซ่ได้นะ เก่งลายพรางลั่นรู้ว่าชักชวนคนเล่นการพนันมีความผิดแต่ยอมรับเพราะรายได้ไม่พอรายจ่ายเยอะก็ใช้น้อยหน่อยสิครับพี่เก่งครับ กินไวน์วันละขวดก็พอแล้วเหมือนผมเนี่ยกินน้อยหน่อย นะ ใช้จ่ายน้อยนะฮะเรื่องเก่งลายพรางนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ทางตำรวจไซเบอร์เขาเริ่มทำงานแล้วที่ผ่านมาไม่รู้ไปนั่งเป่าสากอยู่ที่ไหน นะพนันออนไลน์อะไรต่ออะไรต่างๆเต็มไปหมด นะสารวัตรสัวสารอะไรต่างพอพูดถึงเรื่องพนันออนไลน์มันมีอีกเรื่องครับ นะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรฮะ เรื่องพนันออนไลน์ก็มีคนหนึ่ง เขาชื่อนายภูมิหรือนายอะไรปรากฏว่าผูกคอตายอยู่ที่แถวจังหวัดตากโรงพักอะไรคลองลึกหรือคลองอะไร นะครับนะ ก็นะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับถูกจับมาเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยพนันออนไลน์เนี่ยเขาบอกเป็นรายใหญ่เจ้าของเว็บ เยอะแยะมากมายอะไรเนี่ยนะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แต่ตะกี้มันอากาศร้อนมาเลยหายไปเลย สักครู่นะฮะรอแป๊บหนึ่งอากาศมันร้อนเครื่องมันร้อนก็เลยแย่ไปเลยนะครับทาง TikTok คนดูก็เยอะมากเลย นะลูกน้องสารวัตรซัวอะไรเนี่ยนะก็ผูกคอตายบางคนก็โดนฆ่าปิดปากบางคนก็กลัวความผิดก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับนะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการพนันน่ะ สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าเขาโดนฆ่าปิดปากหรือว่าเขาเป็นอะไรเราไม่ทราบนะ เดี๋ยวดูนะเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะ TikTok เลย ชิบหายไปเลย นะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับ แย่ไปเลยเมื่อกี้นะฮะ มันอากาศมันร้อนอ่ะ แล้วต้องกลับมาใหม่ นะกำลังมันอยู่เลยนะไลฟ์ต่อหรือไม่ คุณถูกหยุดข่าวโดยอัตโนมัติไลฟ์ต่อตอนนี้ได้เลยหรือไม่ดำเนินการต่อ ต่อไปเลยนะฮะนะครับตะกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับอุบัติเหตุนิดหน่อยเนื่องจากว่าอากาศมันร้อน นะครับนะฮะผมก็ลืมเปิดไป นะ นะครับ ใครที่มีปัญหาข้อกฎหมายนะครับ นะ คดีความไม่คืบหน้านะคดีความไม่คืบหน้านะครับมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้า นะเป็นหนี้เป็นสินมีอะไรต่างๆกรณีพิพาทคนข้างบ้านถูกหลอกถูกโกงนะคดีครอบครัวมรดกเรื่องอะไรต่างๆถ้าต้องการคำแนะนำทางด้านกฎหมายเบื้องต้นก็โทรศัพท์มาสอบถาม การสอบถามอะไรต่างๆไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นว่าจะมาจ้างผมว่าความอันนี้ก็ต้องมีค่าจ้างธรรมดานะครับทำฟรีไม่ได้เพราะว่าผมก็ต้องกินต้องใช้ นะครับต้องกินต้องใช้เพราะนั้นก็ไม่มีการทำฟรีนะครับ นะทำฟรีนี่เชิญป้ายหน้าเลยนะใครจะมาบอกว่าให้พี่เดทำฟรีนี่ป้ายหน้าเลยเพราะว่าผมต้องมีตังค์มีอะไรไว้ซื้อไวน์ไม่ใช่ทำฟรี นะครับแต่ว่าการปรึกษาเนี่ยเราบริการสังคมยินดีตอบคำถามใครมีปัญหาข้อกฎหมาย inbox อะไรมาได้ เราก็ยินดีที่จะให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ นะครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนกันนะครับมีคดีอะไรต่างๆที่น่าสนใจครับ นะเดี๋ยวดูนะครับมีอะไรมาเพิ่มเติมนะตะกี้ก็หายไปแป๊บนึง รถเรือนจำพิเศษกรุงเทพคุมตัวดีเจแมนและผู้ต้องขังรายอื่นออกจากศาลอาญารัชดาไปยังเรือนจำพิเศษ เวลา 18.25 ใบเตยก็ไปด้วย ใบเตยไปทัณฑสถานหญิงกลางที่เดียวกับ ใครแอมไซยาไนด์นะครับ ว่ากันไปครับ น่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะจ๊ะ มีอะไรบ้างครับ นะฮะ ก็วันนี้ประกันไม่ได้ก็มีสิทธิ์ยื่นประกันใหม่อะไรก็ได้นะครับยื่นใหม่การยื่นประกันได้ยื่นกี่ครั้งก็ได้นะครับ ยื่นเท่าไหร่นะครับการประกันตัวนะ ยื่นกี่ครั้งก็ได้ถ้าศาลชั้นต้นไม่อนุญาตก็ศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ไม่อนุญาตก็มาเริ่มยื่นศาลชั้นต้นใหม่ยื่นหลายครั้งก็ได้ แต่คดีแบบนี้ยากในการให้มันให้ประกันตัวศาลเนี่ยท่านมองอยู่เรื่องนี้นะไหมหนี ปล่อยมาก็หนีออกช่องทางธรรมชาติ นะศาลท่านก็คงไม่ให้ประกันตัวนะครับ คดีนาราเคสกระเทยที่ผมเคยเป็นทนายก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว เพราะอะไรผู้เสียหายเยอะ เหมือนกัน แนวเดียวกันเลย นะครับแนวเดียวกัน นะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ โอ้ มีอะไรบ้างครับเอ๋โผล่กลางวงตำรวจสุ่มตรวจทำผิดเลือกตั้งหรือไม่ นะครับ กรรมกรข่าวคุยนอกจอตำรวจปราบทุจริตการเลือกตั้งราชบุรีสุ่มตรวจบ้านต้องสงสัยกับโดนลุมยำแย่งปืนด้านเอ๋ปารีณาอดีตสสโผล่กลางวงชะตำรวจบุกรุกเจ้าตัวอ้างมาร่วมงานวันเกิดชาวบ้านก็ว่ากันไปแล้ว เธอก็แรงเสมอไม่มีแผ่ว นะ ก็สบายๆกันนะครับ นะอันนี้ทุ่ม39 นาทีก็คุยกันไป นะก็แยกย้ายไป รถเมล์ไฟฟ้ากรุงเทพรถเมล์ไฮโดรเจนโตเกียวอ๋อ นะครับตอนนี้เราก็มีรถเมล์ไฟฟ้าแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ประเทศโตเกียวเขาไฮโดรเจนแล้วของเราเพิ่งมีไฟฟ้าก็ดีกว่าเดินนะดีกว่า นั่งควายเกวียน ว่ากันไปนะครับมีอะไรที่น่าสนใจจ้า มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นะก็สบายๆกันนะครับให้ความรู้กันตรงไปตรงมาครับรายการของเรา นะครับนะให้ความรู้ พร้อมความฮา มีอะไรไหมไม่ค่อยมีอะไร นะก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 19:40 น.นะครับ ก็เดี๋ยวก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วใครมีอะไรก็ inbox มาสอบถามเบอร์โทรอะไรก็อยู่ที่หน้าจอนะครับนะฮะ ก็ 3 ทุ่มถ้าใครอยากจะฟังเรื่องข่าวสารบ้านเมืองต่อ นะครับนะก็ไปดูช่องไนโดโม้ข่าวทาง TikTok นี่คุณละพีส่งไลน์มาให้ผมนะครับคุณละพีนะส่งมาเนี่ยเพราะผมก็คุยกับคุณละพีบ่อยในวันนี้ก็คุยกันผมก็คอยจะให้คำแนะนำน้องเขาเรื่องข้อกฎหมายต่างๆที่แกส่งมานะครับนะก็ขอบคุณมากที่ละพีที่ไว้วางใจพี่ในการให้แนะนำทางด้านกฎหมาย นะครับก็ 3 ทุ่มนะครับใครอยากฟังข่าวต่อกับนะผู้สื่อข่าวอาชญากรรม อดีตบก.เดนิวว่าคุณโดโมข่าวนะครับบก.โดนะทางช่องในโดโมข่าวทาง TikTok ก็พักพวกกันก็ลองไปฟังดูนะข่าวอาชญากรรมวันนี้ได้เวลาพอสมควรแล้ว ก็ขอกราบลาไปก่อนใครมีทุกข์ร้อนอะไรก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันได้นะครับสำนักงานของทนายคลายทุกข์ก็อยู่ที่ซอยโรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทรา 52/1 แขวงรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพจุกรูนะฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ